ดีครับพี่น้อง เจอกับผมอีกแล้วครับ กับช่อง Jassada Sangdee ครับผมพี่น้อง เพิ่นว่า สิมาตามหาเซียนนกครับผม อยากได้นกแถวบ้านไปยักโตนะครับ ลองไปเบิ่งครับสิมีบ่ครับพี่น้องเพิ่นว่าผมถามหา อยู่แถวบ้านแวงครับ ลองไปตามเบิ่งครับว่าเพิ่นสิขอเพิ่นไปเลี้ยงจักโตนะครับเนาะ พี่น้องครับ
อาจารย์สอนอยู่ไหน
ผมเป็นสร้างครับผมทั้งนั้นไอ้ดาแล้วเป็น ไม่แล้วเป็น พ่อ เข้ามาผมงานสร้างอยู่ครับผม ครับ สวัสดีครับผมครับมื้อนี้เจอกับลุงรัตครับ บันแวงครับพี่น้องโอ้
แบงไงแบงไง
ครับอยู่ที่แวงใหญ่ครับผมมามื้อนี้ผมว่าสิมาขอแบ่งนกต่อจากโตมีบ่น้อพ่อ
คือ เดี๋ยวจะพาไปหาลูกน้องพาไปหาลูกน้อง
แต่ว่าทีมงานมันแวงหลายบ่ครับ
มีอยู่ ลูกน้องคนนึงอยู่เนี่ยบักไก่ แล้วมีหลายตัวอยู่เนี่ย
มีหลายตัวอยู่
หลายตัว
ของพ่อมีจักตัวครับเดี๋ยวนี้
อันนี้อยู่ ตามตัว
มีสามตัว ไปเบิ่งไปเบิ่งลุงรัด โอ้
ตัวนี้คือตัวหลัก
ตัวหลักนกต่อหลักมันบ่ครับ
ตัวหลักเลยตัวนี้
โอ้จักกุ๊กนะพ่อเนี่ย
กุ๊กเดียว
กุ๊กเดียว
นี่นกตัวหลัก
นกต่อหลักเลยมันบ่ครับ
ตัวหลักเลยตัวนี้คือตัวนี้
ขออนุญาตครับโอ้พ่อใส่เปลือกไข่พุ่นตัวนี่แม่สูตรอาหารนะ บ่ ป้าโถ นกส้นทั้งบ้านเฮาบันบ่พ่อ
นกป่า อยู่เขตนี้เลย
อยู่ไสบันอยู่
อยู่เขตในพงเนี่ย เป็นเขาเป็นเนี่ยเป็น
ผู้ละงำผู้ละงำ
แถวนี้แหละ
เนี่ยครับนกผู้ครับพี่น้อง
ตัวนี้เนี่ยปีกายแล้วได้หลาย
ปีกายนี่ได้หลายมั้ยพ่อ
ได้หลาย
ตัวหลักของ พ่อรัฐครับผม
อันนี้ ได้2 ปีแต่มาท่านได้
ตัวนี้เฉลยหลายปานไหนพ่อ
ได้เป็น10 ปีกาย10 กว่า
10 กว่า
แต่ตัวนี้เนี่ยมาท่านได้แอบเนี่ยลง2 ปีแล้ว
เอ้า นก2 ปีแล้วพันแอบบ่ติพ่อ
มาท่านแอบ
เสียงเลย
ก็ เสียงก็ อยู่เสียงกลางๆแต่
เสียงกลางๆมาดิ
เวลาคูอย่างบอกให้ดูเป็นนกนั่น มันได้คูแท้คูอย่างได้ คูธรรมชาติมันเลย
นกบ้านเฮานี่บ่พ่อ
นกบรรเทาเลย
นกแถวบ้านแว้งครับแถวบ้านผมครับพี่น้อง
แต่นี่ได้ 3 ปีนะ3 ปี
เดี๋ยวขอเบิ่งฟังเสียงพ่ออยู่ นี่นะครับนกช่วงนี้มันสิทายขนแน่ครับพี่น้อง
ถ่ายขนอันนี้ถ่ายขน
เนาะพ่อเนาะมันถ่ายขนแน่
อันนี้เต็ม
โอ้นี่นางงอ
นี่ 3 ปีแล้ว
จักปีพ่อ
3 ปี
3 ปี
แอบได้แล้วตัวไหนแต่มันมีเวลา
แอบได้แล้วบ่ โอ้ครับ นางงอครับพี่น้อง <laughs> บ้านเฮาบ่พ่อนกอ่ะ
นกบ้านเฮา
นกบ้านเฮา โอ้ สวยแท้
กำลังจะเต็มแล้วนะผมเต็มแล้วใช่จะเต็มเลย
โอ้ยสนามปีกสวยขนาดครับพี่น้อง กับนกอันนี้ มันทายประจำฝนเนี่ยกำลังสิเต็มแล้วครับพี่น้องแล้วพ่อคือมักนกทรงโตน้อยๆเนาะ
อันนี้คือไทยหน้าฝน นกเขียดเทนี่จะไม่ค่อยตัวใหญ่ตัว
เออนกบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
ไม่ค่อยตัวใหญ่
นกบ้านเฮา
แต่นี่ เสียงเฮียกเสียง หูเสียงเนี่ย มาตรฐานว่ามัน เข้าหูแล้วแหละตัวนี้
ตัวนี้นะครับ อันนี้พ่อต่อได้เองมันบ่ครับเนี่ย
ตอนนี้เอง
โอ้สวยพี่น้องตัวนี้สวย
3 ปีแล้ว
เอาครับเดี๋ยวสิลองตัวนั้นเดี๋ยวพอน่ะตัว
อันนี้กองว่างเพราะขายไปแล้วขายออกไปแล้ว
ขายไปแล้ว เอา เดี๋ยวขอฟังเสียงนะพ่อเนาะพอรับ
มันจดมาให้ครูดอก
แมนหยุดครับ โอ้แต่ว่าหมอนี่คือนั่นครับวะ เดี๋ยวขอฟังเสียง
เอาวางก็ได้จ้ะวาง วางขึ้นเลย
วางนี่เนาะพ่อเนาะ เบาๆลูกเบาโอ้ตัวนี้งาม
ว่าจะ ไม่แอบกับฝนก็ตก
แมนพ่อ สามเลยเนาะ โอ้นี่พี่น้องนกข้างบ้านผมเนี่ยสิเบิ่ง กะโตบ่ใหญ่เนาะครับเนาะโตบ่ใหญ่เนาะพี่น้อง โตบ่ใหญ่ปานใดครับแต่ว่าขัน คือกันหมดเลยนก ขยับออกมาอีกโอ้สวยแท้พ่อ
เขาเอิ้นอิหยังเกาะ ตัวนี้
ฮะ
เขาเอิ้นอิหยังเกาะ
หน้างอหมากรุก
หนัง
เป็น
นี่
ก้มอย่างเดียวเลย
ผมสีฟ้าเนี่ยมันจะเป็นหัวบานๆมันเป็นแต่เป็นนกเนี่ยถ้า หัดต่อจะเป็นนกเก่งเลย
แมนอยู่พ่อแมนอยู่หมานพร้อมละ
เพราะมันใจเย็นเพราะมันนั่นมันกระแทก
ครับ
รถจอดไม่ใช่หรอ
จอดอยู่ข้างโลตัสพ่อ ข้างโลตัส มาเอาน้ำแข็งก็มาเอาน้ำก็เลยว่า ถาม
ผู้ใดว่าให้ฟัง
เพิ่นว่า อยู่บ้านเฮานี่ผู้ใดเห็นรถโอ้ยตลาดแล้วสั่นว่าบ้านเราอยู่ข้างซอยโลตัสเด้อสั่นว่า ก็เลยย่างเข้ามาครับ ก็เลยย่างเข้ามา
เมื่อกี้ ตอนนั้นเก่งเลยไหม
ผู้ใดพ่อ
ขายให้อาจารย์ ท่านมาเนี่ยตอนนั้น ขายเรา2,500รถเก่ง
จริงว่า
ออกแก้มไหนมามีพลาด มือละสองละสามมาได้
หมาน หมานหมานหมานครับสวัสดีครับ
หมัน เขาซื้อกับข้าวไป2,500เขามาอยู่กับเราผมว่า10 มือคนถึงต้องคนผมมาเอาอ่ะ
อืม
4,000
4,000
เก่ง
จริงขนาดนี้
ต้องรับเลยโอ้
แต่ว่าต้องยอมรับล่ะฟัง
เขตเขาเนี่ย
ครับ
ว่าเพื่อนเนี่ย ถ้ามาเก่งจริงเนี่ยได้เนี่ยใช่ไหม
แมนแมนพ่อแมนแมนแมนครับ ผมเอานกผมมาล่องปกติผมเอานกผมมาล่องปีใหม่นั่น แต่ว่าเวลามันต้องหลายนำบ้าน โอ้อายุคงมีแต่เด็ดๆนะพ่อเนาะ
คือว่าถ้ามีเวลาก็แอบได้เลย
เออ
เนี่ยจะมาเข้าบ้านขอพวกก็แอบได้เลย
เออ นะครับ
เพราะว่าเจ้าของกระจกไว้ทำนี่เพราะ คือว่าคักใจแล้วนะ
แมนพ่อแมน
ตัวเนี้ยนะ
นี่ครับอาหารโอ้อาหาร อันนี้เขาบ้านผมเอิ้นข้าวเจ้าแดงครับพี่น้อง
เจ้าแดง
ข้าวเจ้าแดง นะครับกินข้าวเจ้าแดงเม็ดวินเดด
มีหลายอย่างเจ้าแดงเปลือกไข่
เออ
เม็ดหญ้า
อืม นี่ครับสูตรอาหาร มาเบิ่งสูตรอาหาร
เม็ดหญ้านี่กินดี
ครับ สูตรอาหาร อันนี้
เม็ดหญ้า
อู้เม็ดหญ้าเม็ดหญ้าคือยังเม็ดเสียนผีนะพ่อเนาะ
นั่นแหละคล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน ครับตัวนี้ก็ เปลือกไข่ครับผมเปลือกไข่
เปลือกไข่
นะครับเปลือกไข่ข้าวเปลือกอาหารหัวอาหารไก่น้อย สับไปช่วง
หัวอาหารไก่น้อยนี่บอกให้กินหรอก
เขาพัดขนเนาะพ่อเนาะ
นั่น
โอ้ งามนกทั้งบ้านเฮางาม แล้วก็อายุได้พร้อม คัดมีแต่โตงามเลยครับ ครับ โอ้บักหนางอนี่แม่คือ โคตรแถวนี้
บ่ทันได้หัดบ่ทันได้หัดเลย
เด้ โอ้นิ่งเบิ่งตาดูเบิ่งบักหนางอดูมาเบิ่งบักหนางอไกลดูลูก สุดยอดเลย แต่แม่นผมมักบักหนางอนี่แหล้ว
เขาเอิ้นว่านกหัวต่ำ
เอาถามแล้วนกหัวต่ำมันเป็นไงพ่อ
หัวต่ำมันก็นิ่งแหละมันเวลาเดี๋ยวนกเข้าหามันอ้อยอ่อนเอาดี
เออมันคือสิ
นั่นละ มันไม่ได้ไป
นั่นเนาะ เออ
กระแทกมันตรงนี้มันจะอยู่ของมันในลักษณะนี้
อืม
บ่พอโดนแหละถ้ามันเป็นต่อหมายว่า คู่นกป่ากัน
เออ
ที่ว่าโดดไว้น่ะ
พี่น้อง นี่ครับนกทั้งภาคอีสานเนาะพี่น้องบ่คือยังภาคกลางเลยครับ ก็สิ
เมื่อนั้น ขอนเดียว เรียกดวงนะ
ครับ
ขอนเดียวได้สองตัวมัน
โอ้เนี่ยนะพ่อพะเนียดบวงครับผมพะเนียดบวง พะเนียด
แต่นี่พระเจ้าติดเก่าเลย
อ๋ออันนั้นกาวอันนั้นกาวครับผมอันนั้นกาว
กาว อันนี้ก็กาว
อันนี้ก็กาวอันนั้นพะเนียดบวงครับผม
แต่ตัวรักตัวนั้นคือเต็มตัวนี้สมมติ ตัวนี้
สั้นเดียวไปน้องพ่อ
สั้นเดียว
สั้นเดียวค้อนใน
คอนไหน
ครับ ว่าตัวนี้แม่คือเด็ดเหรอพ่อ ตั้งคามันเด่น ตั้งราคาไว้จิตั้งเท่าไหร่เนาะครับเนี่ย <laughs> ถ่ายมึง ยิ้มยิ้มเลยพอรัด <laughs> ยิ้มเลยครับ ว่าเป็นหยังดอกครับแวะมาเบิงแวะมาเบิงนกกับมีความสุขแล้วครับ
มันแถวนี้ราคาบอกให้สูงทั้งอื่นได้
แม่นพ่อ
คือนกแอบนี่ 400-500ก็ขายกันแล้ว
500ว่าที่พ่อ500ผมบ่กันเนี่ย
มันต้องถ้าเอากล่องไว้น้ำก็คิดแค่กล่องพร้อมแล้ว
เท่าไหร่กง
กล่องมา300ได้
<laughs> กง300เป็น800 <laughs> โอ้มาเบิ่งไกลๆดูพ่อเบิ่งไกลๆเด้อ
งามนกกระเงาม
เอองามเนาะ
นกไปก่อนเลยแล้วงาม
800ครับพี่น้องวันนี้
ซอย หางเนี่ย
<laughs>
แต่ต้องไม่แอบเอง
แมน
มาทันเข่ามันเนี่ยจะเสียแต่ขันสู้
ว่าท่านเข่าพะเนียดว่าติ นี่ครับพี่น้อง ผมว่า ผมอยากได้นกไปเล่นครับพี่น้องโอ้สิเอานกหนางอไปเป็นนกต่อซะเป็นหยังครับนี่
มีตัวนี้กัน
ดูครับ
แต่มันเนี่ย มันเป็นแค่ลูกผสมตัวนั้น กระหมานของลูกน้องอ่ะปีที่แล้วได้20 กว่าตัว
ลูกผสมมาดิพ่อ
มันเป็นลูกผสมแต่ขัน
ลูกผสม
ตลอดหมดไม่ขันเลย
โอ้ยลูกผสมมันบ่คือเด้พ่อแต่นกพ่อมันก็ยังมีแต่นกป่าเนาะ แม่นบ่พ่อแต่ว่าโตบักหนางอนี่ได้อยู่ไสก็พ่อ
เพราะ ได้อยู่โคกที่มันบักแค่
บ้านบะแค่บ้านใน
หนองดัง
น้อง
ข้องหอยทั้งเลย
เออ
นกหลายทั้งเลย
ครับบ้านห้องหอยห้องหอยก็มี FC ผมเหมือนกันเนี่ยพ่อ
อ๋อมีผู้เล่นอยู่มีพ่อเนี่ยอยู่
ครับ แม่นบ้านห้องหอยก็มีผู้เล่นเพิ่นโทรหาผมอยู่ เพิ่นว่าเอานกเอาจังซี่ พ่อที่ให้ผมบ่ติ800
ถ้าอยากแบ่งกัน ให้อยู่แล้วมาไก่อะมาทั้งไก่อะบอกว่ากันด้วยแหละ
นี่
โอ้พอมันจะมามีโอกาสเบิด
เอาที่ครับ คือผมพ่อให้ผมไปพอผมลงมาผมก็สิเอานกที่ผมคัดอะมาให้พ่อซ้ำไว้เอามาให้ซื่อๆบ่ได้เอามาขาย
นกเพาะสิ
บ่ผมต่อเอา
อ๋อ
ผมต่อแถว บ้านแพ้ว
โอ้สันนั้นนกงามตัว
ครับโอ้มีแต่ตัวใหญ่เด้พ่อ
ตัวใหญ่
ครับผม ฟังทั้งนั้นมีแต่ตัวใหญ่
ก่อนพ่ออยู่สิงห์บุรีเดี๋ยวโอ้ ตะกี้กัน เมียติว่าซื้อกงแพงแต่ได้มือละ4 ตัว 5 ตัว ขังสิกงรวม
เออ
นี่หมู่พวกมาหา
เออ
คนกับทะลึ่งสอยกันเนาะ
เออ
ข่าพัดกับนี้
แม่นครับบ้านเฮามันเป็นจังซั่นน่ะพ่อมันบ่แม่นไอ้มันเป็นความจริงเป็นเรื่องจริงนะพ่อเนาะมันเป็นเรื่องจริง เนี่ยครับเขตทั้งบ้านแวงเนาะครับเซียนหลายครับ ทั้งบ้านแวงแวงแวงน้อยแวงใหญ่เนี่ยเซียนหลายนะพ่อ
มีแทบทุกบ้าน
ครับมีแทบทุกบ้านผมก็สิมาหาความรู้จาก นี่แหละครับจากผู้เป็น
มีอยู่บ้านนึงเนี่ย มันเรียนมัธยมอยู่เด็กน้อย
ครับ
นกหลายมากหลายมากนกเนี่ย
ครับ
นกประมาณ20 กว่าตัว 30 ตัว
เออ เดี๋ยวได้นกไปฝึกครับพี่น้อง ถือตาเยอะ
เนี่ยเป็นแต่เอาฝึกยุด
พ่อมาใกล้พี่มาพ่อ <laughs> มาเว้านก ทุนทั้งบ้านเฮาสู่ฟังเลยนะพ่อ เวลาพ่อขัดจังไดขัดใจมันหรือขัด แบบใด
ครับคือเจ้าของไปฟังเอง คือพ่อเนี่ยไปฟังเนี่ย
ครับก่อนสิไปต่อก่อนสิไปต่อ
เข้าหูเข้าตาปุ๊บเนี่ยฟังวนจนได้ไปแล้ว
บ่
แต่มันนกไปนกเข็ดนี่มัน ใช่ว่าอยู่ต่อได้สุญญามได้
แม่นพ่อ
มันต่อได้ย้ำเขาเหลือง
เขาเหลือง
ครับเวลาวันเขา
แม่นจักน้อยนี่เนาะพ่อเนาะคือช่วงนี้ช่วงพัก
แม่น
พักเพราะว่านก
ปกติธรรมดานี่ได้ยากเติบ
ครับ
ถ้าบอกมันตัวที่มันขึ้นนี่ดีเลย
ครับ
ได้ยาก
นี่ละเดี๋ยวลูกสิเอาตัวนี้ไป เดี๋ยว ข้างหาปีใหม่ได้ลงมากะสิ
ครับ
หาแนวมาให้ช่ำจักสองตัวสามตัว นกผมหลายน้ำเลย
เรื่อง เมมเบอร์เขาไปกันเลยตัว
เอ้ครับ
ต้นเนี่ย
เออ
เอา บอกเบอร์พ่อมาพ่อโทรเข้าหา
ครับ 087พ่อ เบอร์ผม
087
924
924
5068
5068
ครับผม
ปึ๊บ
โอ้คักคักคักพี่น้องคัก บักหนางอบักหนางำนี่นะครับ
นางาม แต่ตัวนี้ก็เวลาขึ้นแค่กับมีคาร์ลเหมือนกัน
บักกลางๆนี่นะครับ
แต่ตัวนี้มันจะมีอ่างนะ
ตัวไหนครับพ่อโอ้มุมสุบนี่นะอ่างจะคำ
อ่างกับอะไรแล้วอ่าง
<laughs>
มีอ่าง
นกอ่างเนี่ยว่าติแต่ว่าขันนกอ่างเนี่ยแพงว่าติพ่อ
มันเนี่ยเขาฮิตกันเนี่ย
วันนี้
พ่อก็เลยว่าโอ้เอาอ่างมันจะตกกันได้ปะ
แมนครับ
ถ้าตัวนี้นี่โอ้
นกอ่างเขาฮิตนั่นบ่พ่อ
ต้องอ่าง ฮิตทั้งขอนแก่นทั้ง อาจารย์จิตรดงชดา
เอ
แล้วก็
อ คนทางบ้านเฮาเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
เสียน เสียนนิ้นเนี่ยรู้จักเสียนนิ้นขอนแก่นเนี่ยหลายจังเลย
ครับ โอ้ตัวนี้นกอ่างครับพี่น้อง ตัวนี้ตัวหลัก
อืม
ครับ ตัวนี้ก็บ่ทันได้แอบโอ้พ่อสามตัวมีแต่ ที่เด็ด แล้วก็ซ้ำกันเป๊ะเลยครับหุ่น ซ้ำกันเป๊ะเลยพี่น้อง แต่ตัวนี้สิ
เสียนนิ้นขอนแก่นเนี่ยถ้าบางอ่างมาเอาเลย
อ๋อ
นก 20 กว่าตัวไม่แต่อ่างเหมือน
ครับ มีแต่นกอ่างล้วนๆเสียนิน
นี่แม่น เล่นทั้งไก่ตีเล่นทั้งนก
แมน โอ้พ่อ ตัวนี้แม่ขึ้น ตาว่ามันซ้ำหน่วยไข่ไว้เรียกมาลาเว้ย
แต่มันมักเขาตาปากเข่งตา
เออ
นั่น
นี่ครับพี่น้องตาปลาเข็งว่าท่านว่าพอรัดว่า หนักหัวเนี่ยหน้างอเราเงาะ เบิ่ง โอ้นกเกือบ2 ปีแล้ววะติพ่อ
3 ปีแล้วแต่พันแอบมีเวลา
พอดีละ
อายุได้แล้วนกอ่ะก็ขึ้น
ครับ
ถ้ามาครบ2
ที่เด็ด
ปี2 ปีขึ้น ค่อยไปแอบ นก
โอ้สูตรพอรัดเลยมันบ่ครับ
แม่น
อืม
บางคนเนี่ยได้มา ทั้งที่แบบพอ6 เดือนเนี่ยคืนแล้วเอาแล้ว แต่ถ้าไปแอบกันเก่งกันที่แรกต่อไปกันนั่นมาแกล้ง
นี่ นี่ครับผมเป็นวิธีครับผมพี่น้อง เป็นวิธีเก่งแต่ที่แรกขึ้นแต่ที่แรกนะพ่อปี
ขึ้นที่แรก
ต่อไปก็สิ drop ลง
นั่นแหละ
drop ลง
เจอนกปลา ดุดุเข้าไปโอ้เอาไปลบก็มีโอ้
ครับ พ่อเคยเข้าไปทั้งทนทั้งซี่บ่ทั้งบ้านผมบ่วังแสงหูลิงวังแสง
ไปโพดได้ไหมนกค้ามอ่ะ
เฮ้ย คักวะ <laughs> แม่นพ่ออุ้มทุมเด้อ
ตัวงามเนี่ย แต่มัน หากกไม้ใส่ยาก
แม่มันมีแต่พ่น
มันญาตินกกระพูดแล้ว
แม่นพ่อถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อยู่วังแสงเลยคุณลิง
ผมอยู่วังแสง
วังแสง บ้านเนี่ยพอมี
นั่นนะครับครับ
พอ
ครับตาหมีกับรู้จักครับผม ครับเป็นลูกศิษย์เล่าแหละครับพ่อ
เรื่องเซลล์รักกับอาจารย์เอฟในบ้านหลังสงไทยเนี่ยที่ขายต้มจกกันเลย
โอ้ อืมครับผม
อาจารย์เอฟ
โอ้
ที่วันเนี่ยไปปลูกไอ้นั่นให้อาจารย์เอฟ
ครับ
ไปพ่อไปฟังเสียงอยู่วันน่ะ
ครับ
โอ้ฮาวเลยนะ
เออ
เสียงใหญ่
เสียงใหญ่อยู่ดิพ่อ
เดี๋ยวอากาศดีไปเอาอยู่
<laughs> พอละตัวนี้ตัวว่าสิแบ่งให้ผมเนี่ยมันเสียงไหนพ่อ
เสียงกลาง
เสียงกลาง
กลาง
เอ๊ะ
เสียงกลางเสียงย้อนเนี่ยโอ้ยติดใจแท้มันย้อนได้
เสียงกลางกุกเดียวนะพ่อเนาะ
ลูกเดียว
กุกเดียว
โดนโดนจะมี ลงสอง
อ๋อโดนโดนก็มีลงสอง เหียกธรรมดา
เฮียกเลยเฮียกดี
อ๋อ พ่อนกเหียกใส่กุกพ่อเลี้ยงบ่
บ่
บ่เลี้ยงเลย
บ่แต่เขาว่า บางคนเขาว่าดี มันจะมีเลยนกเฮียกกุก
นกเหียกกุกหมานก็มีว่าติพ่อ แต่ว่ากันขอคาร่ำเนาะบ้านทั้งบ้านเฮาทั้งถิ่นเฮาเนาะ
ที่เฮาคือว่าเขาบ่เล่น
แม่นพ่อแม่น
มันเขาเล่นแต่ว่า เฮียกลงกุก
ครับ
แล้วก็ อย่างอีกแบบที่เขามาเล่นกันเนี่ย
เหียกใส่กุก แล้วก็อิหยังล่ะพิการบ่
พิการก็บ่เอา
พิการก็บ่เอาบ่
ดิ้นเศร้าก็บ่เอา
เออแม่นแม่นพ่อแม่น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  โอ้นกพลัดเราคัดไว้ครับมีแต่เน้นๆครับพี่น้อง มีแต่เน้นๆสามตัว
นกมันแขวนใกล้กันทั้งที่มันนั่น ค้ำก็ดีเลย
แม่นพ่อแม่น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 
ตัวนี้ค้
ข้ามขา สนับ นะครับโตมันกับประมาณนี้แหละครับพี่น้องโตอาจจะ
ำประมาณนี้นกเขียดครับเขียดนี่
น กเขียดบ้านเนาะพี่น้อง ไอ้ตัวนี้ส่งหัวปีครับส่งเดียวกับปากกาผมเลยขาใหญ่ๆนี่
ตัวนี้คือตัวรักตัวต่อประจำ
ครับนี่นกต่อตัวหลักประจำสเลยเท่าไหร่แล้วพ่อ
ตัวนี้ ปีกายมันบอกให้ได้เล่นเนาะ ปีกายที่7-8 ตัวไว้ละ
อ๋อเก็บแปดตัวนี่ก็คือว่าเนาะต่อเขาก็ต่อเป็นช่วงนะพ่อเนาะ
สุดยอดแล้ว แม่น
ต่อเป็นช่วง
มันไม่ได้ไปซุมือ
แอน นะครับ โอ้ งามงามงามสามตัวงามแต่ว่าตัวนี้ ที่ขอแบ่งข้อรัดไปด้วยติดมือไปน้ำครับพี่น้อง นก พ่อว่าอิหยังก็ หนา หนางอวะติ
บ่นกตาตำนกตาตำ
นกตาต่ำครับผม นกตาต่ำ
ถ้าเขาพะเนี่ยนี่ลูกนกทรงนี้เขาพะเนี่ยมันมีเสือกแน่
ครับพี่น้อง ได้เวลาแล้วครับพี่น้อง
ตัวนี้ขายตัวพ่อถ้าเด็ดจ้าปุ๊บนี่ไปแล้วมันเนี่ย
ไปแล้ววะที่พ่อ
ว่านัดจะลูกน้อง
มันก็แค่ได้กินแปลกซื่อๆถ้าได้ของพ่อเราอยู่กับพ่อเรามันก็บ่ดิ้นบ่หยัง
แปลกหน้า
มันแปลก อยู่คุมวัดครับพ่อ คุมวัดครับ นะครับผม
เดี๋ยวไปบ้างอีกบ่ไปบ้านลูกน้องบ่
บ่นั่นหรอกพ่อเดี๋ยวผมจะไปธุระก่อนเดี๋ยว โอกาสดีๆถ้าลูกมาเดี๋ยวสิเอามาให้ทำเอานกทั้งคุณมาให้
แม่นแม่น
ครับ เอาครับผมพี่น้อง
มอบ
ไอ้พอรัดให้นกไปเล่นตัวหนึงครับพี่น้อง
รับรองว่า
ซื้อวางได้พอ
ไม่ได้ตั้งหนักนะ
แต่ว่ารับรอง
แต่ว่ารับรอง เพราะอายุมันได้แล้ว
<laughs> ครับอายุ3 ปี
นี่เบื้องแล้วนะปีกหาง มันเข้าตาหมด
คัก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 พ่อ
นี่
ตั้งแต่แข่งมาพุ่นล่ะโตเนี่ยโอ้
ส่วนมากกินเล่นเนี่ยถ้าห่างบานอันเนี้ยเบาตัว้
โอ แมนแมนแมนพ่อผมมือกัน
ห่างน้อยๆแหลมๆเนี่ยนิด เนี่ยห่าง
นกหนึ่งกุกเสียงกลางครับพี่น้อง โอ้เขามา
โดนนี้ลงสอง
โดนโดนมีลงสอง โอ้สวย เอาครับพี่น้องมื้อนี้มาเล่นน้ำพอรัดได้
ของฝากของดีไปตัวนี้
ของฝาก ของฝากของดีไปตัวหนึ่ง ยังไงก็ขอฝากติดตามนะครับกลุ่มคนรักนกเขาใหญ่สายหาช่อง
นั่นแหละ
Jassada Sangdee ครับ มื้อนี้มาบ้านมา หาพอรัด มาได้ของดีไปหนึ่งตัว นกฝึกครับพี่น้องไปแล้วครับผมไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับพอรัดสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากๆครับผม